รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลข่าวสารไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวนหรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใดๆจะเป็นไปตามความพึงพอใจของนักลงทุนนะครับนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของตัวรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนครับผม สนับสนุนโดย VT Market Trading can be easy FX Pro เทรดไลกับโปรนะครับเทรดกับโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกได้แล้วในวันนี้ FX Pro เทรดไลกับโปร Forex for you ครับนักลงทุนชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์ IB ของนักลงทุนในวันนี้จะได้รับทันทีครับ 50 US ดอลลาร์ A9FX นะครับฝากเงิน 500 เหรียญรับเครดิตโบนัส 100 เหรียญเงื่อนไขง่ายๆนะครับเทรดได้ครบ 6 lot size ภายในระยะเวลา 30 วัน หลังจากที่นักลงทุนได้รับโบนัสไปแล้ว ตัวยอดเงินโบนัสตัวนี้นะครับจะถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นเงินในยอด balance ซึ่งนักลงทุนสามารถทำการถอนได้ด้วยนะ นี่คือโปรดีๆจากทาง A9FX ครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีครับ 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินนะครับ สวัสดีนักลงทุนครับ เรามาเก็บตกข่าวเศรษฐกิจกันนะครับทุกท่านตัวนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจเลยนะ ตลาดบอนด์โลกเกิด inverted yield curve ครั้งแรกเลยในรอบ 20 ปี ชี้ว่าเศรษฐกิจมีความเสี่ยงที่จะถดถอยครับ ดัชนี Bloomberg Global Aggregate Bond นะครับ ซึ่งเป็นดัชนีวัดความเคลื่อนไหวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรทั่วโลกได้เกิดภาวะ inverted yield curve เป็นครั้งแรกเลยในรอบ 20 ปี โดยภาวะดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่ออัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะสั้นนั้น ปรับตัวสูงขึ้น กว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวครับ ภาวะ inverted yield curve นะครับเกิดขึ้นจากการที่นักลงทุนพากันเทขายพันธบัตรระยะสั้น และก็เข้าซื้อพันธบัตรระยะยาว ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจ โดยความกังวลดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นหลังจากธนาคารกลางทั่วโลกพากันส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าคุมเข้มนโยบายการเงินเพื่อสกัดกั้นเงินเฟ้อครับ นายคริสตินลากาชนะครับประธานธนาคารกลางสหภาพยุโรปก็ได้มีการออกมาส่งสัญญาณเช่นเดียวกันครับนักลงทุนตั้งแต่เมื่อวานนี้นะว่า ECB เนี่ยจะทำการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกต่อเนื่องเลย เนื่องจากว่าเงินเฟ้อในยูโรโซนยังไม่ผ่านจุดพีคและก็ในวันเดียวกันนั้นเจ้าหน้าที่ธนาคารกลางสหรัฐอีก 2 รายก็ได้ออกมาสนับสนุนนะครับให้เฟดเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ย ทั้งนี้นะครับนายเจมส์บุลลาประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ก็ออกมากล่าวเช่นเดียวกันว่าเฟดจำเป็นจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก และกล่าวว่าหลังจากนั้นนะครับก็ควรจะตรึงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับดังกล่าวตลอดทั้งปี 2566 และก็ตรึงยาวไปจนถึงปี 2567 เพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของเงินเฟ้อ และก็เพื่อฉุดเงินเฟ้อให้กลับสู่เป้าหมายของเฟดที่ระดับ 2%ครับ ขณะที่นายจอห์นวิลเลียมประธานเฟดสาขานิวยอร์กก็ได้กล่าวเช่นเดียวกันว่า เฟดยังมีภารกิจที่จะต้องทำอีกมากมายเลยนะครับในการสกัดเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับสูง โดยแม้ว่าจะมีสัญญาณบ่งชี้ว่าเฟดนั้นมีความคืบหน้าในการฉุดเงินเฟ้อให้ต่ำลง แต่เฟดก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการให้มากขึ้น เพื่อทำให้เงินเฟ้อกลับสู่เป้าหมายของเฟดครับ นี่คือการคอมเมนต์นะครับของเหล่าบรรดาสถาบันการเงินนะครับที่ทำให้ตลาดเนี่ยร่วงในคืนที่ผ่านมาครับนักลงทุน ขอบพระคุณครับทุกท่าน สวัสดีครับ